บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดก่อติดการประชุมครม.นะคะ เงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวผ่านโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่มาตรการคู่ขนานค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทยังคงไม่นำเข้าครม.เกิดอะไรขึ้นกับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือว่ารัฐบาลถังแตกจริงๆไม่มีงบประมาณช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศต้องฟังค่ะและที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับการโอนเงินเมื่อไหร่อย่างไรและในส่วนของธกส.จะมีตารางการจ่ายเงินวันไหนติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะในส่วนของการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวผ่านโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทล่าสุดในส่วนของทีมโฆษกรัฐบาลออกมาแถลงการล่าสุดตอนนี้ยังคงไม่นำเข้าที่ประชุมครม.สำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร สี่จุดแปด ล้านครัวเรือนค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมปัญหาหลักๆคือผู้สื่อข่าวรายงานนะคะเนื่องจากว่าปัญหาที่ทำให้มาตรการช่วยเหลือเงินชาวนานะล่าช้าเพราะว่ารัฐบาลมีปัญหาในเรื่องของวินัยการเงินการคลังขาดงบประมาณในการดำเนินการเนื่องจากว่าการใช้เงินในโครงการเหล่านี้ต้องใช้วิธีการก่อหนี้ตามมาตรา ยี่สิบแปด พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของทางภาครัฐซึ่งปัจจุบันเพดานหนี้เกินมาอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายเกินกรอบวินัยการเงินการคลังที่กำหนดไว้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยก็ออกมาจี้ทางรัฐบาลให้เร่งอนุมัติโครงการประกันรายได้ข้าวโดยเร็วที่สุดโดยนายปราโมทเจริญศิลป์นะคะเปิดเผยให้ในส่วนของการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะให้คณะรัฐมนตรีเร่งอนุมัติการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการเกษตรกรผู้ปลูกหรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่รับ สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนพร้อมกับมาตรการคู่ขนานในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของโครงการประกันรายได้ข้าวเริ่มจ่ายงวดแรกตั้งแต่เดือนตุลาคมก็คือตรงกับวันที่ สิบเก้า ตุลาคมแต่ว่ายังจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างไม่ได้ เพราะเหตุผลว่ายังไม่นำเข้าครม.ค่ะแต่ในส่วนของการเก็บเกี่ยวของพี่น้องเกษตรกรชาวนาตอนนี้นะคะยังมีบางชนิดข้าวที่ราคาต่ำกว่าราคาประกันไว้ เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ทางครม.หรือว่ารัฐบาลนะคะอนุมัติโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ให้เร็วที่สุดภายในเดือนตุลาคมนี้จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนได้ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมข้าวนะคะจะเริ่มออกมากกว่าที่เป็นอยู่แล้วเพราะว่าเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวของพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วถ้ายังไม่อนุมัติโครงการชาวนาจะเดือดร้อนหนักมากเลยเพราะว่าจะต้องดูแลในเรื่องของการเก็บเกี่ยวแบกต้นทุนภาระน้ำมันแพงรวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายถึงแม้ว่าจะผ่านมตินโยบายแล้วก็บริหารข้าวแห่งชาตินบขไปแล้วตั้งแต่เดือนกันยายนแต่ยังคงไม่เข้าครม.จึงอยากเร่งด่วนเรื่องนี้ให้ทางรัฐบาลเร่งรีบพิจารณาเช่นเดียวกันกับนายสุเทพคงมากค่ะอดีตนายกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยก็กล่าวว่านบขก็มีการอนุมัติเงินช่วยเหลือชาวนาอยู่นะคะ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทตั้งแต่เดือนกันยายนแต่ยังไม่เข้าครม.ทำให้จ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรล่าช้าอาจจะไปกระทบต่อข้าวตลาดไทยในราคาในอนาคตเพราะชาวนาอาจจะเร่งเก็บเกี่ยวนำข้าวมาขายไวขึ้นเพื่อหาเงินใช้ขณะที่โรงสีก็มีความสามารถในการรับซื้อน้อยลง ด้วยเหตุผลนะคะเพราะว่าไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีนะคะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ